หลังนี่เป็นจั่งใดนี่ นั่นดิ เห็นโตแล้วครับหลังนี่ พู้น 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 นอนอยู่พู้นครับผม พู้นครับ กองหญ้าอยู่พู้น ตายแล้วไป น่าสิตายแล้วครับ ปลาหยัง ปลาดุกบ่ หรือจั่งใด แม่นบ่ โตงามอยู่ตัวละมึงพู้นน่ะ โอ้ ห่วย โอ้ย พอแต่เห็นก็ขนลุกเลยครับผม มาอีกแล้วครับ บักลายมาอีกแล้วครับผม นั่น มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับผม มันมากินเบ็ดผมอีกแล้ว โอ้ยล่ะ บักลายครับผม โอ้ยหนอ มันเป็นจั่งใดเย็นนี่ คือหมาได้เนี่ยเดียวแท้เย็นนี่ มึงติล่ะครับ ตายแล้วไปนี่ ตายแล้วไป สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำ 5 โมงครึ่งครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกหมายสองมื้อแล้วครับ งดพอดีแล้วครับผม พักผ่อนพอดีฝนตกครับผม เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ บ่ได้ออกหมายครับผม หยุดพอดีพักผ่อนครับผม มื้อนี้ได้เบ็ดคันมาครับผม 40 หลัง 40 คัน เบ็ดใส่นี่แหละครับ หมายหลังสวนนี่แหละครับผม หมายใกล้ๆสวนนี่แหละ เบ็ดใส่แต่นี่ไปเลยครับ ใกล้ๆครับ ใกล้ๆสวนเลยครับนี่ ใส่พูนนะครับ เขามาตัดหญ้าเอาแล้วครับ แปนหมดแหละ เอา มื้อนี้สิมีโตบ่ครับผม บ่ได้ออกหมายสองมื้อ เป็นจั่งใดบุนี่ คือจั่งมันขาดอีหยังไปจักอย่างนี่ล่ะ เคย Haa Yoo หากินครับผม พอหยุดสองมื้อ เฮ็ดหยังบ่เป็นเลยครับผม เอา มื้อนี้ก็ออกหมายแล้วครับผม ได้ขี้เดือนมานี่ครับ ไปขุดมาว่าหั่นนี่ล่ะ มันสิมีโตบ่ จั่งใดก็ฝากเด้อ ผู้ใดผ่านมาฝากกดถืกใจแน่ครับผม จักห้าหกคน แล้วก็ฝากกดติดตามนำครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ใกล้แล้วครับ ใกล้ฮอดพันแล้วครับผม สู้ๆ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวแน่ครับผม ลูกน้องบ่ให้มานำนะครับ ฝนมันตกมันเละแหม เดี๋ยวมันสิบ่สบายครับผม กับตากล้องบ่ได้มานำครับ ไปไสบุ เนาะ มื้อนี้ออกหมายผู้เดียวครับผม สิหมานบ่ เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม เดี๋ยวใส่เบ็ดนำกันเด้อครับมื้อนี้ บ่ได้ออกหมายสองมื้อ <laughs> สิมีโตบ่ เอานี่เลยหลังแรกครับนี่ ใส่เบ็ดคัน แต่ว่ามื้อนี้เสียบธรรมดาครับผม บ่อันนี้ล่ะ น้ำมันหลายครับผม น้ำเลิกแฮงพี่ เลยเสียบครับผม ย้านปลาใหญ่ดึงไปครับผม <laughs> มันสิมีโตบ่มื้อนี้ นี่เลยหลังแรก มาเด้อ ขอตัวใหญ่เด้อ บ่ทันได้ตัวใหญ่เทื่อจะได้อยู่วางนี่ ไม้นี่ เดี๋ยวนี่ ผมมาใส่หลายมื้อแล้วครับ บ่ได้มาหลายมื้อก็ มื้อนี้ออกหมายแล้ว มันสิมีโตบ่ บ่ทันได้ตัวใหญ่ๆงามเลย มีแต่ตัวเท่าๆนี่ครับ ปลาค่อมีแต่รุ่นนี้ล่ะ เอาใส่ครับผม เดี๋ยวมันสิมืดก่อน บ่ได้ออกหมายหลายมื้อครับผม <laughs> มื้อนี้เมืองทรงสิบ่ตกแล้วครับฝนตกคักตกแน่หลาย เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับผม ฝนตกนี่ มาผู้เดียวก็สิเหงาๆแหน่จักหน่อยครับผม ลูกน้องบ่มานำ สิงโตบ่ให้มันมานี่นะครับ มันเปื้อนมันเละ หากินเลาะสวนครับผม สวนอยู่นี่แหละครับ นี่ใกล้ๆนี่แหละครับ มันสิมีโตบ่มื้อนี้ มันหมานเด้อ ขอตัวใหญ่งามแหน่ แถวนี้บ่ทันได้พอโตอยู่เด้ เอา มันหมาน มันหมาน โอ้ ตะเว็นก็ใกล้ลงแล้วครับพุ้น มื้อนี้จักสิตกบ่ล่ะครับฝน ผมว่าบ่ตกดอกมั้ง คิดว่า <laughs> แต่ก็บ่แน่นะครับผม มื้อวานอยู่ซื่อก็ตกแหม เวลานี้แหละครับ มื้อวาน มื้อคืนก็ตกอยู่ครับ ตกบ่แฮง ตกพอรินๆนี่ครับผม มื้อเช้าก็ทรงครึ้มๆอยู่ก็บ่ตกครับ มื้อนี้ก็เลยออกหมาย พอดีหยุดไปสองมื้อครับผม พักผ่อน ใส่ซุมื้อหลายก็บ่ไหวครับผม เอา มื้อนี้ออกหากินนะครับ มื้อสิมีโตบ่ เดี๋ยวผมใส่มื้อหลังท้ายเด้อครับผม เดี๋ยวฟ้าวใส่มาแล้วเด้อบัดนี้ 40 หลัง เคยใส่แล้วก็ใช้เวลาอยู่ครับผม แต่ก็บ่โดนนะครับ แป๊บเดียวล่ะ บ่คือเบ็ดโฟมครับผม เบ็ดโฟมใช้เวลาโดนครับผม เทื่อสิไปม้วนใส่กอเขาอยู่หั่นล่ะ เบ็ดคันนี้ปักเอา ปักเอาคาเดียวครับผม เอา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยมายามนำกันครับผม ประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็สินอนเล่นอยู่สวนนี่แหละครับผม บ่เข้าบ้านดอก ได้เข้าเทื่อเดียวเลยครับผม ยามเบ็ดแล้วค่อยเข้าเทื่อเดียว เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันตอนมายามครับผม ไป ขออนุญาตครับผม ตะเว็นลงแล้วครับพุ้น ใส่แล้วครับผม ย่างลงมาได้ยินเสียงปลาดิ้นว่าหั่นนี่ หลังใดบุหลังนี่ล่ะคือนี่ โซ่ตึงๆอยู่กับสายตึงๆอยู่นี่ อยู่บ่นี่ นั่น ปลาค่อตัวงามตัวละ ย่างลงมาไหมครับ แต่ผมย่างกายมาหวานมันกินหลายหลังอยู่ครับ เหยื่อเบิดหลายหลังอยู่ ตัวปลา นี่ตัวงามเลยครับ ปลาค่อแหม ปลาค่อกำลังใหญ่ครับผม กำลังอ้วน เอา มีแต้มนะครับผม <laughs> หมานหมานหมานเด้อ ขอให้หลายตัวเด้อมื้อแลงนี่ นี่เดี๋ยวละครับ ปลาค่อกำลังอ้วนครับผม เอา แต้มแรกครับผม หมานหมาน เรียบร้อยครับผม ย่างลงมาว่าหั่นก็ได้ตัวหนึ่งครับผม ปลาค่อ ปลาทรงสิกินดีอยู่ครับ มันหลอนหลายหลังอยู่ เห็นมันดึงหลายหลังอยู่ครับผม ย่างลงมาก็เปลี่ยนเหยื่อไปหลายหลังอยู่ ก็ได้มาแต้มหนึ่งครับผม ปลาค่อก็โตส่ำนี้แหละครับ กำลังงามเลย กำลังอ้วนครับผม อีกจักหน่อยนี่ อีกจักเดือนหนึ่งนี่ครับ ก็สิรุ่นส่ำแขนนี่นะครับ นี่หลายปานนี้ แต่คนสิลงมาหลายเลยบัดครับแถวนี้ เพราะว่ามันลงมาพี้เบิดแล้วครับปลา อยู่รอบบ้านบ่มีแล้วครับ เดี๋ยวก็สินั่งเล่นนอนเล่นอยู่นี่แหละครับ จะเข้า บ่ได้เข้าเมือดอก เดี๋ยวค่อยเข้าเมือครับผม ยามแล้วค่อยเข้าเมือเทื่อเดียว จักทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ยังโมงอยู่นี่ 6 โมง 6 โมง 20 ครับผม เดี๋ยวนั่นล่ะ จักทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มนี่แหละครับ ก็ไปค่อยออกไปเมืองใหม่ เอา เดี๋ยวค่อยออกไปยามเบ็ดนำกันครับผม เดี๋ยวนั่งเล่นจะเข้าครับผม อยู่สวนนี่ล่ะ โอ้ย ออกยังได้ดอกมื้อนี้ ส่งฝนสิตกอยู่เด้ล่ะ <laughs> อย่าตกเด้อ อย่าเพิ่งตกเด้อ ยามเบ็ดแล้วค่อยตก สิตก <laughs> เอา เดี๋ยวออกไปยามกันครับผม จักหน่อยพุ้นละ ฟังเมื่อยจะเข้าก่อน สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำ ทุ่มกว่าๆ ครับผม ฝนกำลังลงเม็ดมา ไปยามเบิ่งเบ็ดนำกันครับผม ใส่ไว้นี่ละ ใส่ไปตามทางนี่ละครับ 40 หลัง ย้านฝนตกครับผม เลยฟ้าวมายาม ผมก็นอนเล่นอยู่สวนนี่แหละครับ ว่าหั่นนี่ ใส่เบ็ดแล้วก็ได้ไปตัวหนึ่งครับผม ย่างลงมา เบิ่งสิมีบ่นี่ ฟ้าวมายามครับผม ฝนลงเม็ดละ ย้านมันตกไหม หลังนี้ โอ้ย ปลาเข็งน้อยมาตอดเหยื่อเล่นครับผม เอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ครับผม เผื่อปลามันกินยามดึกๆ ครับ ลมอวยๆ มาแล้ว อย่าเพิ่งตกเด้อ เลยฟ้าวมายามครับผม คันมันได้ตก มันสิตกยาวครับผม เดี๋ยวสิบ่ได้ออกมายาม เบิ่งสิมีพอโตบ่นี่ รอบนี้ วางใจแล้วก็ยังกินดีอยู่ แต่ไปตัวหนึ่ง ยังบ่เหยื่อ เหยื่อยังอยู่ครับผม เอา เสียบเหยื่อไว้ใหม่ครับผม เดี๋ยวเสียบเป็นโตไว้คือเก่าแล้วครับผม รอบดึก เอา ฟ้าวเสียบก่อนครับผม เดี๋ยวฝนตกค่ำ <laughs> อวดไว้ก่อนเด้อ อย่าเพิ่งตกเด้อ แต่ว่าฟ้าเหลืองแมบๆ มาแล้วครับ ย้านผมบ่ได้ถ่ายอยู่เด้อจักหน่อยนี่ คันบ่ได้ถ่ายก็อย่าว่ากันเด้อครับผม อันตรายแหม ฟ้าเหลื่อม ฟ้าเหลื่อมแมบๆ อยู่ว่าหั่นนี่ นั่นนี่ก็อิหยัง โอ้ ปลาเข็งน้อยครับผม ก็บ่น้อยนะครับ ตัวงามเลยปลาเข็ง เอา แต้มแรกครับผม คืนนี้ เอา เก็บครับผม ฟ้าเหลื่อมแมบๆ มาแล้วครับ เบิ่งทรงสิบ่ได้ถ่ายต่อเด้อครับผม ขออภัยหลาย เดี๋ยวสิฟ้าวยามเบิ่งมันแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลตอนยามแล้วครับผม สิได้จักแต้ม ฟ้าเหลื่อมแมบๆ อันตรายครับผม บ่ได้ บ่ได้ อันตรายแฮง ดังนี้ครับ บ่กินครับผม เหยื่อเบิด เอา เดี๋ยวขออนุญาตยามเบ็ดตอนมันแล้วครับผม อาจสิบ่ได้ถ่ายต่อ ขออภัยหลายครับผม เดี๋ยวค่อยสรุปผลครับ นี่นะครับผม ผลงานคืนนี้ ได้ปลาสี่แต้มครับผม ห้ากับแต้มวางเว้นตัวหนึ่งครับผม ก็ได้ปลาค่อน้อยสองตัว ตัวงามๆ อีกตัวหนึ่งกับปลาเข็งครับผม สี่แต้ม ห้าแต้มกับตัววางเว้นครับผม ฟ้าวครับผม ขออภัยหลายครับผม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดสุหลัง ย้านฝนครับผม ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วครับนี่ ฝนบ่ปานใดครับ ฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องครับผม เอา เดี๋ยวพ้อกันมื้อเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้า เช้านี้อากาศดีครับผม อากาศเย็นๆ แหน่จักหน่อย ครับ เมื่อคืนก็ตกอยู่ครับ คราวเดียว บ่โดนครับผม ตกแป๊บเดียว แต่ฟ้าเหลือมมาคักคือหยังนี่ ผมก็เลยถ่ายได้หน่อยเดียวครับผม เมื่อคืนขออภัยหลายเด้อครับผม เช้านี้ก็ได้เวลาออกมากู้เบ็ดแล้วครับผม พู้นตะเว็นกำลังขึ้นครับผม ลมเย็นๆ ครับผม เช้านี้ ลมอวยๆ เลย เอา เดี๋ยวไปลุ้นติดตามกันครับผม มันสิมีโตบ่มื้อนี้ เมื่อคืนก็มีโตอยู่ครับผม ไปครับผม เช้านี้อากาศเย็นๆ ครับผม ลมอวยๆ แต่เช้าเลยครับ ลมอวยๆ แต่เช้า เมื่อคืนก็ฟ้าวยามว่าซั่นนี่ ย้านฝนตกค่ำ มันตกก็ตกคราวเดียวครับผม แต่มันฟ้าเหลื่อมแฮงครับผม เลยบ่ได้ถ่ายหลาย ฟ้าวถ่ายครับผม เมื่อคืนนี่ อันตรายแฮงบ่ได้ หลังแรกเป็นจั่งใดนี่ บ่อยู่ครับผม โอ้ เสียดายคัก มันสิมีโตบ่นี่ เช้านี้ มีบ่มีก็อย่าว่ากันเด้อครับผม <laughs> ใส่หมายอยู่ข้างสวนครับผม หลังสวนแม่นล่ะ มีโตบ่ น้ำดำๆ จั่งซี้ โอ้ย อยู่บ่นี่ ฮะ อยู่บ่ บ่อยู่ครับผม หมากเบ็ดบ่คมบ่ ปลาบ่อยู่แหม <laughs> นะครับ สวนก็อยู่หั่นล่ะครับเนี่ย ซ้ายมือครับผม แต่ว่าทางพุ้นบ่ได้ไปใส่เทื่อครับผม ทางพุ้นมันรกแฮงแหม บ่ได้ไปใส่ เอา มื้อใหม่ยังว่ากันใหม่ครับผม มีพอโตบ่น้อนี่ คือเงียบแท้น้อ โอ้ย อยู่บ่นี่ อันนี้ก็บ่อยู่ เอา เดี๋ยวค่อยมากู้นำก้นครับผม ยามมึงเบิดก่อน เผื่อมันถืกปลามันสิหลุด <laughs> มันสิถืกเอาบุญล่ะ เป็นเงียบๆ แหม ลมเย็นแต่เช้าเลยมื้อนี้ หลังนี้เป็นจั่งใดนี่ ฮึ นั่นดิ เห็นโตแล้วครับหลังนี่ พุ้น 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 นอนอยู่พุ้นครับผม พุ้นครับ กองหญ้าอยู่พุ้น ตายแล้วไป น่าสิตายแล้วครับ ว่าหยัง ปลาดุกบ่ หรือจั่งใด แม่นบ่ โตงามอยู่ตัวละมึงพุ้นน่ะ โอ้ โตงามอยู่ครับผม เอา ดึงมาเบิดพวงนี่ล่ะ พุ้น โตบักอย่างใหญ่ครับผม ส่ำแขนครับผม เอา แต้มแรกเช้านี้ครับผม เสียดายแต่มันตายเท่านั้นล่ะ เอา แต้มแรกมาแล้วครับผม โตบักอย่างใหญ่เลยครับ ปลาดุก เอา หมาน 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 แต้มแรกมาแล้ว ว่าแต่สิบ่มีโตตั๊ว ปลาดุกครับผม มื้อคืนนี่ฟ้าวยามแฮงครับผม ฟ้ามันเหลื่อมมาแหม ผมเลยบ่ได้ถ่ายครับผม ถ่ายได้จักหลังเองครับผม อันตรายครับผม ฟ้าเหลื่อม เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนฟ้ามันลงอยู่ไสดอกครับผม อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ ฟ้าผ่าลงไสดอกใกล้ๆ ผมเลยบ่หาญถ่ายครับผม ขออภัยเด้อครับผม แต่เช้านี้ก็สิพยายามถ่ายให้มันหลายๆ แหน่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้สั้นเกินไปครับ <laughs> เนี่ย สิมีอีกบ่นี่ปลานี่ มีอีกบ่ หลังนี้เป็นจั่งใดหลังนี้ โอ้ย ปลาเข็งน้อยบ่มาตอดเหยื่อเล่นแหม เอา บ่มีหยังครับผม ยังอีกหลายอยู่ มื้อนี้ตะเว็นขึ้นแต่เช้าครับผม ลมอวยๆ แต่เช้าเลย อากาศเย็นดีครับผมเช้านี้ เบิ่งสิมีม่วนปลาเข้าบ่มื้อนี้เช้านี้ เป็นจั่งใดเช้านี้ ห่วย โอ้ย พอแต่เห็นก็ขนลุกเลยครับผม มาอีกแล้วครับ บักลายมาอีกแล้วครับผม นั่น มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับผม มันมากินเบ็ดผมอีกแล้ว โอ้ย ล่ะ บักลายครับผม โอ้ยหนอ มันเป็นจั่งใดเย็นนี่ คือหมานได้เนี่ยเดียวแท้เย็นนี่ มึงติล่ะครับ ตายแล้วไปนี่ ตายแล้วไป งูปากกว้างครับผม พู้น มากินปลาในเบ็ดครับผม พู้น ปลาค่อน้อยครับผม โอ้ ผมว่าบ่ถืกกัน หมากเบ็ดอยู่ในปากงูพู้นครับแหม พู้น ตายมันแล้วครับ มันตายแล้ว เอา บ่เป็นหยังครับผม ตัดสายคือเก่าล่ะ <laughs> บ่หาญจับครับผม บ่ถืกกันอีหลี ย้านครับผม ผมย้านงู <laughs> โอ้ยหนอ เอา ตัดก็ตัด ไปครับผม ลุยต่อ หมานแต่งูล่ะผมอะ โอ้ย ม่วนปลาเขาก็มีบักเดียวเนาะ มีแต่บักลาย เอา บ่เป็นหยังนะครับผม มันใส่อยู่ดงจั่งซี้ล่ะครับ งูอย่าหลายแหน่จักหน่อย แล้วนี่เป็นหยังเห็นติงดิกๆ อยู่หั่นนี่ นั่นๆ ปลาหยัง ปลาหยัง อยู่บ่ โอ้ย ปลาเข็งครับผม เอา ปลาเข็งเอาครับผม เอาเบิดละจังหวะนี้ บ่เอาแต่งูเท่านั้นล่ะ <laughs> โอ้ย หมานแต่งูแหม เอา ปลดก่อนครับผม ไป ลุยต่อครับผม มึงสิมีอีกบ่นี่ เช้านี่ อากาศเย็นๆ อากาศดีแฮงครับผมเช้านี่ ลมแต่เช้าแหม ลมเย็นๆ แหม มึงสิมีอีกบ่ หลังนี่เป็นจั่งใดนี่ โอ้ นั่น อิหยัง ปลาหยังนั่นครับ มีปลาอยู่ครับ หลังนี่มีโตอยู่ แต่ของหญ้าอยู่พุ้น เอา เดี๋ยวผมลงปลดเอาก่อนครับผม ปลาหยังน้อนี่ บ่เห็นโตของผม แต่มันบ่แม่นงูดอกครับ แต่มันของกอหญ้าอยู่แหม โอ้ย ปลาค่อน้อยครับผม โอ้ย บ่แม่นสิตัวใหญ่แหม ตัวส่ำนิ้วมือนี่แหม เอ้า บ่เป็นหยัง เอาเบิดแหละครับ จังหวะนี้นะ พอได้ไว้ให้ลูกน้องครับผม โอ้ เบิ่งลมสิล่ะครับ ลมอวยๆ เลยครับเช้านี้ ตัวปลาสิล่ะครับ นี่นะ ตัวส่ำนี้นะครับ นี่ ส่ำนิ้วมือครับผม เอา ตายบ่นี่ คันปลดออกมันสิตายบ่นี่ เพราะว่าบ่ยั้งครับ มันกินเลิกแหม ขนาดตัวน้อยๆ หนึ่ง โอ้ โห นายดี ตัวปลาแหม โอ้ นี่แหละครับ เอา เก็บไว้ตัวละครับ เอาไว้ทอดลูกน้อง ไว้ทอดลูกชิ้นตัว อยากมานำว่าซั่นนี่ ว่าหั่นนี่ บ่ให้มานำครับผม ย้านไปเล่นน้ำ มันเป็นแผลอิหยังดอก แต่บ่ให้มาครับผม โอ้ย ตัวปลาแหม ออนซอนครับ โอ้ย เอา ตามมันครับผม เอา ออนซอนโตปลาคัก ตัวส่ำนิ้วมือนี่แหม อ่ะ บ่เป็นหยังครับผม เอาเบิดละ มันจะมีอีกบ่นี่ น้อยเอา ใหญ่ก็เอาครับผม หลังนี่ดิ เป็นจั่งใด โอ้ย หาขัว น้อยกว่าเก่าอีกครับผม น้อยกว่าหว่างหนึ่งหั่นอีก เบิ่งติล่ะครับ ส่ำกอกยานี่แหม <laughs> โอ้ ขี้ร้ายคัก ตัวหว่างหั่นนี่ตัวส่ำนิ้วมือครับผม ตัวนี้ส่ำนิ้วก้อยครับผม ส่ำกอกยานี่ล่ะนี่ ตัวนี้ <laughs> โอ้ย เนาะ ตายไปนี่ น่าสิตายครับผม เอาไว้ทอดบักสิงโตยำเล่นครับผมนี่ โอ้ย ส่ำกอกยานี่แหม ยังออนซอนมากินเบ็ดผมอยู่แหม เบิ่งหมากเบ็ดผมติล่ะ เบอร์ 14 ครับผม ตาฉลามดำ เสือกเบอร์เท่าใดบ่ฮู้ครับผม ใหญ่เติบอยู่ครับเสือก โอ้ย บ่แม่นนี่ตัวส่ำเหยื่อผมนี่บ่ มันมากินจั่งใดบุนี่ <laughs> เนาะ ส่ำกอกยานี่แหม เอา เก็บครับผม พู้น ขี้ฝ้ามาแล้วครับผม ตะเว็นขึ้นคราวเดียวขี้ฝ้ามาปิดล่ะ โอ้ยเนาะ อากาศก็จั่งซี้แหละครับ ช่วงนี้ อากาศดีโพดเช้านี้ <laughs> อิหยัง อันนี้คือติงดิกๆ อยู่ครับ นั่น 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 คือติงอยู่ ติงอิหยัง ไส้บ่ยังครับผม น่าสิปลามาตอดซากมันนี่แหละครับ ติงดิกๆ อยู่ว่าหั่นนี่ โอ้ยเนาะ ปลาเข็งครับผม ยังแต่ซาก บ่มีไส้ บ่มีพุงครับผม อิหยังบ่มาแทะกิน โอ้ยเนาะ เอา เบิ่งทรงสิเอาบ่ได้แล้วครับ ปลาตัวนี้ <laughs> ใกล้สิเบิดแล้วครับผม ยังบ่หลายดอก ยังอยู่นี่จักหลัง หลังสองหลังนี่แหละครับ มีอีกบ่ จักแต้มบ่ พอได้ตื่มกัน ทางนี้บ่อยู่ บ่มีปลาบ่สวนทางนี้แหม หลังๆ มามีแต่ตัวน้อยๆ <laughs> มีแต่โตอีหยังนี่แหม ตัวส่ำนิ้วมือก็มี ส่ำกอกยาก็มีครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ หลังสุดท้ายมีตัวบ่นี่ หลังสุดท้ายแล้ว เอ้า หลังสุดท้ายมีตัวอยู่ตัวนั้น ดีครับผม มีอยู่ หลังสุดท้ายเห็นว่าก็ได้ ปลาค่อตัวงามพร้อม เบิ่งติล่ะ ปลาค่อตัวงามพร้อมเด้ หลังสุดท้าย เกล็ดยังบ่นี่ ว่าแต่เขามาถอดเกล็ดออกให้ล่ะ สภาพดีบ่ สภาพดีอยู่ครับผม แต่เกล็ดก็หลุดออกไปหลายเติบอยู่ครับผม แก้มก็บ่ยังครับผม แก้มเสียข้างหนึ่ง อิหยังบุมาจ่อนี่ บ่เอี่ยนก็งูครับผม เอา สภาพดีอยู่ครับผม ก็พอไว้ให้ลูกน้องอยู่ ไว้ให้บักสิงโต เอา เก็บครับผม เรียบร้อยครับผม เช้านี้ นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ ปลาก็หลายตัวอยู่ครับผม มันมีตัวน้อยๆ แหม ปลาค่อตัวส่ำนี้นะครับนี่ ตัวหนึ่งกับตัวส่ำนี้นะครับ ส่ำกอกยานี่แหม ปลาค่อน้อย ก็เอาเบิดคือเก่าแหละครับ กับปลาเข็งครับผม ก็ได้ปลาค่อมาอีกครับ ตัวงามๆ กับปลาดุกครับผมตัวหนึ่ง ปลาดุกก็ตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวส่ำแขนนี่นะครับ แต่มันหางตายแหม ถืกแต่คืนบ่ ถืกแต่ตอนใดบุนี่ บางทีล่ะ ตัวอย่างใหญ่แหม เอา Haa Yoo หากินครับผม พอได้ป่นอยู่ครับนี่ มื้อคืนก็ได้แน่อยู่ครับผม มื้อคืนก็ห้าหกตัวนี่ล่ะ Haa Yoo หากินหลังสวนครับผม เนี่ย นี่ผมก็อยู่สวนนะครับ เบิ่งพุ้น ฟ้ามืดมาอีกแล้วครับผม ตะเว็นขึ้นคราวเดียวว่าหั่นนี่บ่เห็นแหละครับ ตอนมานี่เห็นอยู่ ตอนนี้บ่เห็นนะครับ ขี้ฟ้าบังหมดแหละ มืดมาแล้วครับพุ้น ออกมาเบิดเลยครับผมพุ้น จักสิตกบ่ล่ะครับมื้อนี้ เอ้า ตกก็ว่าเอาไปนะครับ ของเทิงฟ้า Haa Yoo หากินครับผม ก็จั่งใดก็อย่าลืมเด้อ ผู้ใดผ่านมาก็ฝากนะครับผม ฝากกดถูกใจนะครับผม จักห้าหกคน แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ใกล้จะฮอด 1,000 แล้วครับผม ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับผม สู้ๆ ครับผม <laughs> เอา นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ พอได้ป่นอยู่ครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับผม Haa Yoo หากินนะครับ บ่ได้ใส่เบ็ดหลายครับผม ใส่ 40 หลัง พอได้กินได้อยากซื่อๆ นี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็หากินใกล้ๆ นี่แหละครับ ใกล้ๆ สวนนี่แหละ พอได้ป่นเลยครับ อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว สู้ๆ